เปิดกล้องมาพนังของหมกของมุกอยู่ป้าลุงเอ้ย ป้าโธ่ ซุมเจ้ามาแต่ไสก่อนนี่นะ ฮะ หูจักกับพ่อน้องแก้มบุ๋มบ่
จักหั้นแหละ
เออก็เลยมาอยู่
แม่นที่ปลาลุงปูทุกคน
แม่นซุมเพิ่นกันทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยเพราะว่าครอบครัวเพิ่นก็
ไปเรียน
อึดข้าวอึดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ข้าวน้ำก็บ่กุ้มอยู่กุ้มกินบ่จังมาน่ะอืม
แม่นจังมาพี่หั้นแหละบ่เขาหน้าบ่กุ้มกินนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ลูกหยากแห้งนี่แหละบ่มีหมุงอยู่หมุงเศร้า
เออพี่น้องเอ้ย
จักเขาพอนี่แหล้วแล้วก็เลยมาอยู่น้ำเพิ่น
น้ำตาสิออกน้ำเพิ่นแหละพี่น้อง เพิ่นมันก็
เลยมาอาศัยอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำเพิ่นบ่ได้เข้าได้น้ำเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละ
เออ อืม
เงินซ่านก็บ่มีอยู่นี่แหละ
ลูกก็มีสามคนพี่น้องเอ้ย
ลูกสามคน
ผู้นี้แล้วเอาน้องนี่เนาะ
แม่น
แม่นผู้นี้แล้วเป็นคนเอา
ผู้อายใหญ่หั้นแหละ
เออมาแล้วว่าได้เพิ่น บ่มีหม่องอยู่หม่องเซาก็เลยมาอยู่นำพ่อน้องแก้มบุ๋มบ่
แม่น แม่น
มาอยู่เถียงนานํพ่อน้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ยเพราะว่ายายก็โซนี่เนาะ
แม่น
ก็เลยแบบว่ารู้จักกันเนาะ
จักกันก็เลย
ก็เลยสิให้เพิ่นมาดำไร่ดำนานี่แหละนำดำพอได้อยู่ได้กินเนาะเฮาก็ให้อยู่แต่เถียงนานี่แหละ
แม่น แม่น
ฮอดยามแล้งยามฝนก็ แล้วแต่จิตใจเพิ่นพี่น้องเพิ่นอยู่ไสก็แล้วแต่เพิ่น
แม่น
เพิ่นอยู่นี่ก็อยู่ก็บ่ได้ว่าหยังเพิ่นก็ทุกข์เนาะ
แม่นหั้นแหละ
อยู่พุ่นน่ะเป็นอะไรอยู่บ้านหยังก็บ้านเจ้าเองน่ะ
บ้านโนนดินทรายเมืองละครเพ็งแขวงสาละวัน
โอ้เจ้าน่ะได
แม่น
เออแล้วมันเป็นอะไรอยู่พุ่นน่ะ
มันบ่มีหมุงเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละก็เลยมาอยู่พี่
เอออยู่พุ่น
บ่มีไร่มีนา
เออ
อยู่พุ่นก็เช่าดินก็เจ้าปลูกมัน
อืม
เฮกตาร์ละล้าน
เฮกตาร์หนึ่งนะ
แม่น
หากปลูกได้อยู่บ่
ได้
เออ
ได้พอได้ใช้หั้นแหละบ่หลาย
อืม
พอได้ใช้ในแรกได้ง่าย
อืม
พอได้ซื้อมาพริกแป้งนัวกินหั้นแหละ
เออแล้วเป็นอะไรครอบครัวแล้วมันเป็นอะไรจังว่ามาอยู่
บ่เท่าใด มันลำบากมันบนนี่แหละบ่จักหม้องสิอยู่สิเซาบ่จักหม้องสิเฮ็ดสิหาก็เลยมาปรึกษาเพิ่น
อืม
เพิ่นก็ว่ามาก็มาก็เลยมานำเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นก็ว่ามาเฮ็ดอยู่พี่คันบ่มีหม้องเฮ็ดก็มาเฮ็ดอยู่พี่เพิ่นว่าก็เลยมานำเพิ่น
อืมแบบเป็นนั่นญาติกับพ่อน้องแก้มบุ๋มทางผู้ชายน่ะเนาะเป็นญาติกัน
แม่น แม่น
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันแม่นบ่
แม่น ส่วนน้องจักเพิ่นส่วน
อืมก็เลยบ่มีเฮือนอยู่หยังอยู่เลย
บ่ บ่มีหม้องอยู่
อืม
เรือนก็ปลูกตูบอยู่หั้นแหละ
เพิ่นก็ทุกข์กะลีได้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ได้มีเฮือนอยู่คันมาเพิ่นก็สิอยู่เถียงนาเข้าในหนทางหั้นเนาะ
แม่น
อันที่ว่าเจ้าเคยอยู่น่ะอืม
อยู่เถียงนาหั้นแหละ แม่น อาศัยอยู่เถียงเพิ่น
ข้าวกินก็บ่มีบ่นี่นะ
บ่ เอากินพี่และน้ำปูน้ำยาพี่แหละ
อืม อืมปู่ย่าให้กินอยู่บ่
ให้อยู่
เพิ่นให้อยู่บ่
บ่หลาย
เบิดแต่บ่ข้าวเขาปั้นให้น่ะ
อืมเบิดเลย
เออ
เขาสิบสอบเพิ่นปันให้
ปั้นให้สิบจอบหนึ่งบ่
แม่น
อืม
บ่ได้เขาได้เฮ็ดหน้าบ่ได้เขาเพิ่นก็เลยปั้นให้ซ้ำนั้น
อืม อื ม อืม ความทุกข์ความยากเนาะพี่น้องเนาะจักสิเฮ็ดแนวใดคันบ่ทุกข์บ่ยากก็บ่ได้มาเนาะ
แม่นนั่นแหละ
อืม
มาน้ำท่วมบ่ทุกข์
อึดข้าวอึดน้ำบ่
แม่นอึดเขา
อืม
บ่มีข้าวกินก็เลยมา
อืม
มาใส่เฮ็ดหน้าน้ำเพิ่น
อืม อืม ลูกเพิ่นก็สามคนพี่น้องเอ้ยงอมๆแง้มๆอยู่ อืม จนบ่มีเรือนสิอยู่เนาะความทุกข์แรงเนาะ อืมพ่อบ่ลูกเนาะแต่สามคนนี่บ่
พ่อแล้ว
อ๋อแล้วว่ายังสิเอาอีกอยู่ <laughs>
บ่ ใหญ่วิทย์บ่แล้วพ่อแล้วบาดนี้บ่เอาแล้ว
อืม เรือนหาสิอยู่ก็บ่มีก็โจะไว้ก่อนบ่เอาก็อย่า
แม่นหั้นแหละ
เอาแต่สามคนนี่ก็ยังสิบ่รอดเลย
อืม นี่ก็ลำบาก
จักสิหาหยังกุ้มเขาเนาะ
นี่ก็ลำบากละสามคนก็
แม่น จักสิหาหยัง
อืม
อยู่บ้านน่ะเรือนก็บ่มีอยู่บ่ในแนวใดเดี๋ยวนี้
ปลูกตูบน้อยๆอยู่นึงนะ
เออ
เฮ็ดจั่งใดมันบ่มีนี่แหละน้องขวมบ่มีก็ได้อยู่ซ้ำนั่นแม่น
ตูบน้อยๆหนึ่งอยู่นะเออ
ปลูกตูบน้อยๆอยู่
อืม
ก็ได้ให้ลูกชนแดดชนพ้นนี่แหละ
เออ
เฮ็ดแนวใดซะนะของคนบ่มีเนาะ
อืม เฮาก็บ่ได้ฮู้เด้พี่น้องเอ้ยเฮาก็หาก็ออกมานามื้อนี้เนาะ เฮาก็บ่ได้ฮู้เรื่องหยังเลยว่ามีไผมาอยู่นาบ่หยังบ่เฮาก็หาก็ออกมามื้อนี้ เฮาก็บ่ฮู้จักพี่น้องเอ้ย
อืม
พอน้องแก้มบุ๋มก็เพราะว่าบ่ได้ค่อยเว้าเนาะบ่ได้ถามเพิ่น
อืม
ก็เลยบ่จักว่าไผมาอยู่ไร่อยู่นา ความชีวิตของเพิ่นก็ลำบากพี่น้องเอ้ยหาทำงานทำการพอได้อยู่ได้กินแต่ละมื้อ เฮ็ดอยู่พุ่นน่ะคันบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานหยังบ่บ่ได้ไปทำงานบ่
บ่บ่ได้ไป
ย้านว่าเขาว่ากลหมอกกลมันแล้วไปรับจ้างเขา
ไปก็ดามมื้อดามได้หั่นแหละเขาจ้างดามมื้อ
เออ
เทื่อก็ได้ เทื่อเพิ่นบ่ได้จ้างก็บ่ได้ไป
เออ อืม ว่าแนวใดสิพากันอยู่แนวใดเดี๋ยวนี้เว้าสู่ฟังดู
ก็ว่าสิอยู่นี่แหละอยู่น้ำเพิ่นนี่ขออยู่ขออาศัยน้ำเพิ่นนี่แหละ
อืม อืม พอได้มีเรือนอยู่เรือนเช่าบ่
พอได้มีเฮือนมีซ่านอยู่ น้ำลูกน้ำเต้านี่แหละ
อืม
ให้ลูกให้เต้าอยู่
อืม
จะได้เมื่อผลก็บ่มี ก็เลยสิอยู่นี้อยู่น้ำเพิ่น
เออเมื่อ อืม
เมื่อผลก็บ่จักหมุงสิเฮ็ดสิหา
อืม
ก็เลยสิมาขออยู่ขออาศัยน้ำเพิ่นพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าพอได้สู่ลูกสู่เต้ากินหั้นแหละ
อืม เออก็เฮ็ดนำกันหั้นแหละไร่นาตากะก็เฮ็ดคือของตัวเองหั้นแหล้ว
แม่น แม่นหั้นแหละ
เฮาก็คือแนวนี้แหละมื้อมามื้อบ่เนาะเพราะว่าย่าเฮาก็บ่สำบายเนาะ
อืม
ก็ให้ซุมเจ้าเฮ็ดนำ
แม่น
พอได้อยู่ได้กินว่าให้จ้างแม่น้องแก้มบุ๋มบ่ได้จ้างเด้อบ่มีเงินจ้าง เฮ็ดพอได้กินนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็อีต้นเพิ่นเนาะเพิ่นก็เฮือนซ่านสิอยู่ก็บ่มีเพิ่นก็มาอาศัยอยู่เถียงนาแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละ
นักไปแล้ว
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละพี่น้องเอ้ย คันว่าอยู่นำกันก็อยู่ปลูกหืดปลูกมันก็ปลูกข้อยพาเฮ็ดหยังเจ้าก็เฮ็ดนำข้อยหั้นแหละ
แม่นหั้นแหละ
ปลูกหืดปลูกมัน
อืม
พอได้ใช้ได้ซอยเนาะ
แม่น
จักสิหาหยัง
บ่จักทางสิหาเลย
อันทางความคิดทางผัวเด้ว่าแนวใด
นี่แหละ
<sighs> บ่จักบ่ บ่จักว่าสิไปทางใดต่อแล้วบ่
อืม
เมื่อพุ่นก็อึดอยากอึดอึดข้าวอึดน้ำบ่
ยึดแล้ว
อืม
เออ อยู่แนวใดชีวิตความเป็นอยู่นะ
อยู่ไปจั่งซี้แหละ <laughs> จักไป
เออ เมื่ออยู่พุ่นก็บ่เป็นแนวใดก็เลยมาอีกบ่
แม่น
เฮือนซ่านเพิ่นก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย บ่หลายก็ส่ำเถียงแม่น้องแก้มบุ๋มก็ยังไคอันนี้บ่มีเฮือนสิอยู่เลยเนาะ
อืม
อืมตาอีตนเด้อ ครอบครัวเพิ่นก็ได้
บ่มีเลย
ผู้นี้แหละเอาน้องในกลุ่มนี่ผู้ชายนี่แหละนี่เป็นคนก็ยังนี่ รู้จักความก็ยังนี่เนาะ อืม ปู่ย่าเจ้าได้ว่าแนวใด
ก็บ่ได้ว่าแนวใดดอก
เขาเจ้าก็บ่ได้ถามว่ามาหยังนั่นนี่ก็บ่ได้ว่า
บ่ได้ว่า แต่เพิ่นว่าคันมาก็ดีหั้นแหละ
อืม อืม
พ่อกับแม่ก็เฒ่าแล้วแหละให้มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสู่กินเพิ่นว่า
อืม
อาศัยพวกโตหั้นแหละเราว่าบ่มีไผเพิ่นก็ว่า
เออแน่ยามหน้าก็เฮ็ดสู่เรากิน
แม่น
อืม อืม มาเห่าพี่น้องเอ้ยมาแม่น้องแก้มบุ๋มก็มานำ เออก็เฮ็ดสู่เรากินผัดยามไร่ยามนาผู้บ่เขาเจ้าจั่งสิไปอยู่
แม่น
ให้ไปเฮ็ดนะ อืม
เออ
เออ
เด้เว้าแล้วก็ ย่าเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
ลุ่มหมดแล้ว
เออ อยู่ลุ่มพู้น ย่าเพิ่นมาดำนาซอยพี่น้องเอ้ย มาเห็นลูกไผ่อยู่ในนางอมๆแง้มๆเพิ่นก็สิมาซอย แต่ว่าเนาะย่าน่ะคนในบ้านผัวแม่น้องแก้มบุ๋มเองเด้อพี่น้องย่าเพิ่นเนาะแต่เพิ่นน่ะอยู่เมืองเหล่างาม เมืองหยังเกาะ
เมื่อละครเพลง
เมืองละครเพลงอืม แต่ผู้ชายน่ะคนอยู่บ้านนี้เนาะ
อืม
อืม อืม เฮ็ดไปหั้นแหล้วเฮ็ดนั่นน่ะแหละ
อืม
ความคิดซุมเจ้าเด้ซะเป็นแนวใดซะเจ้าน่ะ
เราก็ว่า
ให้ว่าแนวใดจ้ะว่าความคิดอยู่ในใจคุมื้อนี่เจ้าสิกุมลูกกุมเต้าแล้วเนาะคิดไปเบิดแล้วเนาะ
ก็คิดว่าสั่นแหละ
เออ อยู่ไปแนวนี้แล้วจักสิเฮ็ดแนวใด คือเฮาก็ได้แต่อีต้นสงสารเพิ่นอะไรป้าลุงเอ้ย งอมๆแง้มๆชีวิตซ้ำน้อยๆนี่ก็พอแห้งแล้วนะนี่ ยังบ่มีหยังให้เขาเลยนี่ สามคนนี่ก็พอแห้งเลย เนาะ
อืม
อืม งอมๆแง้มๆเนี่ยบ่ได้กินข้าวต้มขนมน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอกบ่เห็นหยังน้ำบ้านน้ำเมืองเขาดอกนี่ แม้แต่ลิ้นเครื่องลิ้นก็ยังบ่เคยลิ้นเนาะ โอ้ยพ่อพาอยู่ไสแม่พาอยู่ไสก็อยู่นำพี่น้องเอ้ย ตาอีต้น อยู่พุ่นก็แม่นอยู่แต่ไร่แต่ภูบ่อนอยู่พุ่นก็
แม่นอยู่ทางไหนจะพูด
เออ ปลูกตูปลูกหยังอยู่บ่หรือว่าแนวใด
แม่นทุกตูบหน่อยอยู่
โอ
อยู่น้ำไห้ก็ได้
้ อืม
เกี่ยวหญ้ามามุงเอาหั่นแหละ แต่งผ้ายางเอา
เออ เออ
อยู่น้ำท่วมบ่มีหั่นแหละ
เออ ตาอีตนเนาะ
น้ำเป็ดมันน้อง
อืมพี่น้องเอ้ยไปตาอีตนเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปวะเอาน้ำมากินน้องกิน
ความลำบากเนาะ
ทุกข์ยากแห้งหั่นแหละเฮ็ดจั่งใด
อืม
หอพุ่นหอพี่อยู่ เมื่อพุ่นก็บ่มีหมุงอยู่มาพี่ก็อาศัยอยู่น้ำเพิ่น
อืม อืม
อยู่เทียงไร่เทียงนาเพิ่นหั่นแหละ
ปกติน่ะ อืม
พออยู่พอเสาน้ำเพิ่น
อืม
ทุกข์ยากแห้ง
อืม
ข้าวน้ำสิกินก็บ่มี
อืม
ก็เลยมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำเพิ่น
อืม
มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาน้ำคนผู้นี้เพิ่นผู้รู้จักกับพ่อแก้มบุ๋ม
โอ้ มานำผัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ก็เลยมาอยู่น้ำเพิ่น
แม่นแม่นนั่นแหละ
พ่อแก้มบุ๋มกับผู้นี้ก็เป็นพี่เป็นน้องกันก็เลยมาอาศัยอยู่น้ำเพิ่น
เป็นพี่เป็นน้องกันแบบห่างๆอะไรพี่น้อง เนาะ
เพิ่นชวนเฮ็ดก็เลยเฮ็ดน้ำเพิ่น
อืม
พอได้ข้าวเลี้ยงลูกกินนี่แหละลูกก็สามคนพี่น้องเลยื
อ ม
เฮ็ดจั่งใด
จักสิเฮ็ดแนวใดอืมแต่อีตนเพิ่น
ย้อนความทุกข์นี่แหละบ่จักแนวสิหาแหละ
อืม
ก็เลยมาอาศัยอยู่น้ำเพิ่นนี่แหละ
เฮือนซ่านก็บ่มีเนาะหลังน้อยๆพอได้ให้ลูกเช่าก็บ่มี
เรือนชานก็บ่มีที่อยู่
แม่น คันเพิ่นมาเพิ่นก็อาศัยอยู่เถียงนาเขาทางออกมาหน้าแม่น้องแก้มบุ๋มนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ได้ถ่ายให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ เพิ่นอยู่ในหั้นแหละ มื้อมาแรกๆเจ้าก็อยู่ในหั้นบ่
แม่น
อ้าวปู่ย่าก็บ่ได้ไปอยู่นำบ่
อืมให้ไปค่ะแต่ว่าเราบ่เข้า
อืม
ใช่อยู่นี้
อืม
ก็เลยบ่ไปวนไปไหว้เพิ่น
อืมเฮือนเพิ่นสิอยู่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่อยากไปแบบ
อืม
เกรงใจย่าเนาะ
แม่น
ย้านเพิ่นเว้าเพิ่นหยัง
แม่น
ก็บ่ตีแหละป้าลุงเอ้ยเครื่องของก็เบิดเท่านี้บ่เครื่องของน่ะ
อยู่ชมบ่มีนี่แหละ แม่นเบิดเท่านี้แหละ
เบิดเท่านี้กับธงดาวเทียมนี้
แม่น
อ้าวเสื้อผ้าซุมเจ้านุ่งในไสซะ
แล้วมีเบิดตัวในถุงนั่นแหละ
โอ้ย ข้าวกินก็บ่มีหยังก็บ่มีเลย
บ่
มีแต่ผ้าห่มกับอันธงดาวเทียมเก่าๆขาดๆนี่ป้าลุงเอ้ยอืม
อยากซื้อตัวใหม่นุ่งคือหมู่ก็เฮ็ดได้บ่มีเงินนี่แหละ
แม่น
หาได้มาก็พอได้ซื้อแต่แต่ใส่ครอบครัว
เออ
ซื้อมาพริก ซื้อเป็นนัวกินหั้นแหละ
อืมอืม
อยากซื้อเสื้อผ้างามๆให้ลูกก็บ่ได้ซื้อ
อื
ได้นุ่งเนี่ยน่ะก็มีแต่พี่แต่น้องเอาให้หั้นแหละ
ม เอออืมอืมอืม
เห็นบ่ได้นุ่งก็ได้ สิซื้อเองก็บ่ได้ซื้อคันสิซื้อเสื้อผ้าให้ลูกก็ขาดแรงขาดง่าย
อืม โอ้ยเนาะใจตน อืม
กินไหม
อยู่ไปนำเพิ่นก็เฮ็ดจะได้พื้นไผ่ก็บ่มีไต
อืม
ไต่โคมไต่กระบองไปจั่งซั้นแหละ
อืม แม่น้องแก้มบุ๋มก็บ่มีเงินพี่น้องเอ้ยคันว่ามีเงินเฮาสิซื้อแบบมันแสงอาทิตย์น่ะนะพันหนึ่งสองพันนั่นแหละมาพอได้ให้เพิ่นไต่อยู่เถียงไร่เถียงนา แต่ว่าเฮาก็งบก็บ่มีป้าลุงเอ้ยเพราะว่าหญ้าก็โซเนาะจักสิเอาเงินเอาคำมาแต่ไสชีวิตของคนเฮาก็บ่คือกันคือว่าหั้นแหละเนาะ
แม่น
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละซื้อแนวใดซะผู้นี้นะผู้ชายนี่
ซื้อตาโล่
ซื้อตาโลผู้หญิงเด้
ซื้อใบเตย
ผู้น้อยเด้
ต้นตาล
ต้นตาลเออน้องต้นตาลอืมสบายดีป้าลุงไว้ไว้
สบายดีลูกนุ่มมือนุ่มมือ
สบายดีป้าลุงป้าน้องต้นตาลว่าซั่นอืมเอาไปนั่งเฮียงกันผู้ไปนั่งเฮียงกันผู้ครอบครัวนี่ก็อาภัพแห้งเด้อป้าลุงเด้อใครอยากช่วยเหลือก็ช่วยเหลือเข้ามาได้เด้อผู้ใหญ่ใจดีก็ที่มีใจบุญใจหยังก็ขอให้ช่วยเหลือเข้ามาได้เพิ่นบ่มีเฮือนสิอยู่สิเซาอะไรได้พี่น้องเอ้ยแม่นว่าสิแม่น้องแก้มบุ๋มสัมภาษณ์ไปทั่วทีปได้ตรงๆเลยน้ำตาเฮาสิออกนำเพิ่นบ่มีหม้องอยู่หม้องเซาเลยป้าลุงเอ้ย
อืม ช่วยเรือนี่เด้อป้าลุงเอ้ยทุกข์ยากแห้งถ้าได้เดือนนี้ฮะ
พอได้มีเฮือนอยู่เนาะ
บ่ได้มีเฮือนมีศาลให้ลูกให้เต้าอยู่นำเพิ่นนี่แหละคือบ้านคือเมืองเพิ่น
แม่น พอได้อยู่พอได้เซาหั้นแหละ
แม่น
ก็อีต้นลูกเพิ่นนี่แหละสามคนน้อยๆนี่หามเขาไปนั่งวางกลางดูลูกไปนั่งกลาง พี่น้องคลิปนี้เฮาก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงฝากเบิ่งฝากส้มต่อไปเนาะสบายดีช่วยเหลือเข้ามาได้เด้อป้าลุงเด้อ